ไม่รู้ว่าของใครไง
ลิปมันก่อน
แม็กซ้อมเลย
อย
อยากกินอะไรทุกอย่าง
เดี๋ยวก็เห็นกันหมดแล้วอ่ะ
มันเห็นพี่เอ็ม คนเดียว
จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกแต่มันก็คือ เขินๆไม่แล้วคนอื่นเห็นอ่ะ คือไม่ไม่รู้เว้ย แกก็เอาเอาโทรศัพท์มาแล้วแกก็ไปทำทำทำแล้วก็แบบ แล้วแบบแกก็เอาเอาตั้งมันขึ้นเลยอ่ะ อืม
เออเข้าใจไหมหรอ
ไม่ทำเลยอะตอนเขียนเนื้อ เฮีย แตงโม
กินด้วย
อร่อยอ่ะ
คือซูเปอร์แมนก็ยัง
เขาเป็นแอปเปิ้ลเขียวเออโอ้ซุปเปอร์แมน
เป็นไรเนี่ย เครียด เดินจุจ๊ะจุจ๊ะอยู่เนี่ยฮะ
เครียด
อุ้ย ไม่มีอะไร
ไม่รู้อ่ะอยู่ดีแกก็มาทำให้แล้วก็
น่ารักน่ารักมากเลยไม่รู้
ไม่พอแล้ว
ไปดูน้องลิงโอ้เพื่อนกันมาก
เอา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 
ก็คือเส้นเสียงมันมีปัญหา
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่หลวง
ถูก
มากมาก
คุณครูโรจน์บอกใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเหมือนกับว่าพอหนูไม่แบบใช้เสียงไม่ได้เงี้ยจะซ้อมอะไรเงี้ยก็ห้ามเข้าเข้าคลาสก็ห้าม warm ห้ามทำนู่นก็เลยแบบเหมือนแบบไม่ไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ
ถูก
ใช่เหมือนแบบก็เข้าใจว่าเขาก็ให้ save ไว้อะค่ะเพราะว่าแบบถ้าเกิดสมมุติใช้แล้วมันยิ่งกว่าเดิมมันจะยิ่งหนัก
ถูก เพราะจริงๆแล้วจะบอกว่า หลายคนใช้อย่างไม่ระวัง ถึงเวลาที่ต้องใช้จริงๆอ่ะ เสียงมันเส้นเสียงมันเจ๊ง เส้นเสียงที่มันจะป่วยเนี่ยมีหลายแบบที่อันตรายมาก ก็มีอย่างที่หนูเป็นหนึ่งอย่าง คือมีเลือดออก อย่างที่สองคือเป็นเม็ด เงาไหมเหมือนเป็นเม็ดเหมือนเป็นเหมือนเป็นผดเหมือนเป็นสิวอยู่
ใสๆนะ
เอ่ออยู่อยู่อยู่บนเส้นเสียง ซึ่งมันทำให้เสียงแหบ จริงๆอ่ะ เอ่อเมืองนอกอ่ะมีการผ่าตัดแต่มันไม่ค่อยอยากจะมีใครที่จะผ่าตัดกัน ส่วนมากก็จะต้องพยายาม save แล้วก็รักษาตัวเองให้หายดีเพื่อให้เสียงมันคงอยู่เหมือนเดิม ถ้าต้องใช้เสียง เพราะฉะนั้น ถูกแล้วที่ที่ครูโรจน์ห้ามห้ามไม่ให้ไม่ให้หนูใช้เสียงเยอะ ก็คือให้ให้ใช้ได้แต่ว่าเห็นบอกวันนี้ไปโรงพยาบาลมาแล้วหมอบอกว่า
ใช่ค่ะหมอบอกว่าดีดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าก็ให้ระวังอาจจะใช้เสียงสูงได้ไม่เหมือนเดิมหนูก็ให้อยู่ในเลนส์กลางเลนส์ต่ำไปก่อน
ไม่ให้แหลมปี๊ดขึ้นไป
แต่ห้ามกรี๊ด
แต่ห้ามกรี๊ดถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็ต้องถูกแล้วก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพราะพี่มีความรู้สึกว่า ถ้าเราเสียเสียงไปหรือเสียงเราแหบไปเนี่ยเราร้องเพลงไม่ได้แม้อาจจะร้องเพลงที่มีเสียงต่ำอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอดทนไว้อะเป็นดีหรือว่าอาจอย่างเงี้ยเดี๋ยวถามดูตรงๆหนูจะเสียใจไหมถ้าเกิดสมมติว่าถ้าต้องออกไปแล้วก็แล้วก็หนูยังไม่ได้แสดงความสามารถอะไรเลย
เสียใจอะค่ะ
เสียใจแต่มากไหมเมื่อเมื่อเมื่อแลกกับเมื่อแลกกับสุขภาพของของของเส้นเสียง
ใช่ มัน มันเหมือนกับว่าเรายังไม่ยังไม่เขายังไม่เต็มที่อะค่ะคือยังไม่เห็นแบบ
อืม
เรามาป่วยกันแค่หนูแบบแค่หนูป่วยมาเนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็รู้สึกแบบ
มันแย่แล้ว
เฮ้ยมันใช่ค่ะ
แต่พี่บอกว่าหนูอย่าไปเสียใจมากนะเพราะอะไรรู้ไหมสิ่งที่เสียใจมากกว่าคือถ้า
ถ้าหายไปเลย
ถ้าออกจากซีซั่นแล้วหายไปเลย
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะแย่กว่านะนึกออกไหมอาจจะได้เรียนกับครูแต่ว่าสรุปแล้วออกไปก็ไม่สามารถใช้สิ่งที่ครูให้มาได้เพราะฉะนั้น ของของในในโลกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างพอมันเกิดแล้วเนี่ยเราแก้ไขมันไม่ได้ห้ามไม่ได้แต่เราป้องกันมันได้แล้วก็ขวนขวายหามันมาใหม่ได้ อย่างอย่างพี่แก่ๆแล้วพี่เสียงคงเจ๊งมาหมดแล้วเหมือนกันตอนนี้มันไม่สามารถร้องเพลงเลยได้ดีๆแล้วถามว่าเห็นพวกหนูๆร้องแล้วอยากร้องไม่อยากอยากไปเรียนกับคุณครูไม่อยากแต่ว่ามันแหบไปแล้วอะมันมันใช้ไม่ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกคืนมาไม่ได้แต่ถ้าหนูยังยังวัยเท่านี้หนูสามารถรักษาตัวเองซึ่งคุณหมอก็บอกว่ามันก็รักษาตัวเองได้ดีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่หนูรู้สึกเสียดายคือเหมือนกับว่าพอเราเข้ามา เราก็แบบอยากเต็มที่อะค่ะใช่เพราะว่าแบบครูคือครูดีมากครูเต้นครูร้องอะไรเงี้ยแต่แบบหนูไม่สามารถใช้
ศักยภาพที่มีอยู่
ใช่มันก็เลยแบบเฮ้ยแบบทำไมมาเป็นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่อะค่ะ
อืม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจเพราะว่า พี่จะบอกเลยให้ไหมว่า ในทุกๆปีอ่ะเมื่อเมื่อเราหมดซีซั่นไปอ่ะ นักล่าฝันกับคุณครูอ่ะจะ keep contact กันอยู่ตลอดเวลาคือจะไม่จะไม่มีวันที่ที่คุณครูกับลูกศิษย์อ่ะจะแยกห่างออกจากไป เวลาลูกศิษย์ออกไปแล้วมีปัญหาด้านการร้องวันที่คุณโทรไปปรึกษาคุณครูก็จะช่วยเหลือเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องกลัวเลยว่าหนูจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอออันนั้นหนูยังคงจะได้สิทธิ์ที่จะ มี contact ได้ติดต่อกับคุณครูที่รักและก็เอ็นดูหนู
แต่ครูเขาก็ห่วงมากครูโรจน์อย่างเงี้ยแบบโทรตามตลอดห้ามอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ใช่ เพราะคุณครูโรจน์เนี่ย ห่วงสิเพราะคุณครูโรจน์เนี่ยเป็นเป็นเป็นครูที่ใช้เสียง ใช้เสียงในการในการประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นคุณครูก็รู้ว่าพวกหนูจะต้องใช้เสียงในการประกอบอาชีพไม่ควรจะเสียเสียงนี้ไปเด็ดขาดถ้าเป็นนักร้องแล้วต้องแล้วต้องเสียเสียงไปเนี่ยมันก็เป็นนักร้องต่อไปไม่ได้ มีนักร้องหลายคนในต่างประเทศอะไรที่เสียเสียงไปเพราะว่าใช้ยาเสพติดหรือใช้อะไรโดยที่ไม่ไม่ไม่ระมัดระวังเสียงของตัวเอง เมื่อมันเสียไปแล้วเรียกคืนไม่ได้และคิดดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อไปออกคอนเสิร์ตแล้วขึ้นเสียงสูงไม่ได้เราต้องอาศัยคอรัสให้ขึ้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พี่ว่าเขาก็ suffer เขาก็รับไม่ได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งมี ดาราละครเพลง ที่ เสียงใสก้องกังวานอยู่ตลอดเวลาแต่วันหนึ่งเกิดมีตุ่ม ขึ้นที่เสียงเอ่อที่เส้นเสียง
อืม
จริงๆอ่ะ ถ้านิ่งๆเอ่อค่อยๆให้มันหายหรือยุบไปเองหรือกินยาให้มันทุเลาไปเองก็จะได้แต่บางทีคุณหมอที่แนะนำอ่ะมันก็ต้องจะใช้หมอหลายๆหมอเพื่อจะขอความเห็นจากหมอต่างๆมากๆขึ้นบางที หมอก็ แนะนำให้ผ่าซึ่งไม่มันมีคนผ่า แล้วไม่เหมือนเดิม เสียงไม่เหมือนเดิมมันก็ลองได้นะแต่ว่าจะ ไม่ไม่ได้แล้วมันก็มันไฮดูดาคือร้องได้ได้ได้เท่านี้เพราะฉะนั้นพี่ถือว่าคุณครูอะ รักหนูแล้วก็หวังดีกับหนูมากเพราะฉะนั้นหนูอย่าเสียใจที่ที่หนูไม่ได้แสดงศักยภาพที่ดีเพราะคุณครูเห็นแล้วว่าแม้กระทั่งวันที่วันที่หนู ซ้อมใหญ่ หนูคุณครูให้ลิปซิงค์เสียงเปล่าๆกับท่าทาง เราก็ยังวิจารณ์ได้ว่าหนูมีท่าทางอะไรยังไงบ้าง ตึง คือถามว่าอย่างที่อย่างที่พี่บอกวันนั้นว่าหนูมีความลื่นไหลเป็นธรรมชาติของท่าทางนั่นหมายความว่าถ้าหนูสามารถร้องได้หนูก็จะไปกับมันได้ดีซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนเห็น ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณครูคนไหนเห็นคุณครูเห็นหมดเพราะฉะนั้นหนูอย่าไปเสียใจกับการที่เราแสดงออกได้ไม่เต็มที่ถือซะว่าหนูเข้ามารับประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่หนูหาไม่ได้ในคุณครูคนอื่นถึงถ้าเกิดหนูจะต้องออกไปหรือยังไงหนูอาจจะเรียนน้อยกว่าคนอื่นหรือหนูอาจจะได้อยู่ต่ออันนี้เราไม่รู้อยู่ต่อก็ดีไปแต่หนูก็ต้องพยายามรักษาเสียงตัวเองแต่ถ้าเราออกไปหนูจะเสียดายเพราะอะไรมาคุณครูรู้ว่าหนูหนูได้เรียนน้อยกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องพยายามตามมาเก็บคืนให้ในวันหลังหรือว่าหนูมีปัญหาอะไร หนูเชื่อเถอะ ความผูกพันที่อยู่ในบ้านเนี้ยต่อให้แค่สองอาทิตย์ ก็ผูกพันรักกันชนิดที่ออกไปนะมีปัญหาก็ยกหูโทรศัพท์กริ้งถามครูได้ครูขาอยากร้องเพลงเนี้ยทำไงดีครูบอกเทคนิคให้หมด
อืม
งั้นไม่ต้องเสียใจเพราะเรามีความรู้สึกว่า พี่ก็เป็นห่วงห่วงมุกนะห่วงว่ามุกจะเครียดไหมแต่เท่าที่ดูเท่าที่ดูผ่านมามุกไม่เครียดมากเท่าที่คิดก็กำลังใจยังดีอยู่แล้วก็สุขภาพจิตก็ยังดีอยู่ก็ มีความรู้สึกว่าโอเค ดีแล้วก็อยากให้มุกอะ มีกำลังใจที่ดีอย่างนี้ต่อไปแม้กระทั่งจะขึ้นคอนเสิร์ตอะไรก็ต้องก็ต้องรู้สึกกล้าหาญที่ที่จะที่จะทำได้เท่านี้เท่าที่ฉันทำเออ
ลุย ลุย
เออทำให้ดีที่สุดเนี่ยเดียวกันทำให้ดีที่สุดไม่ต้องไม่ต้องไปโชว์ ให้เห็นว่าเรามีอะไรดีมากขนาดที่ฝืนกับอวัยวะที่มันป่วยของเรา นะ ต้องต้องระมัดระวังแล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็ดีขึ้นหลังจากที่ช่วงนี้คุยน้อยลง หนูรู้ไหมว่ามันจะมีอันนี้บอกได้เลยถือว่าเซลีนดิออนเนี่ยเวลาจะมีคอนเสิร์ตรู้จักเซลีนดิออนไหม
ไม่รู้จัก
เซลีนดิออนคือคนที่ร้องเพลงเพลงไททานิกอะ
อืมอ่าโอเคค่ะ
Every night in my dream I see you I feel you เซลีนดิออนไม่พูดกับใครเลยตลอดที่มีคอนเสิร์ตทัวร์
อ่าโอ เคค่ะ ไม่พูด
โดยเฉพาะวันที่มีคอนเสิร์ตนางจะไม่พูดเลยสิ่งที่นางทำคือมีโน้ต
อืม
ไม่พูด ระหว่างทัวร์ก็จะยังก็จะยังจะยังจะยังเอ่อเอ่อ พูดน้อย น้อยที่สุดเท่าที่เท่าที่จะพูดได้น้อยมากๆแล้วพอเริ่มสมมติว่าวันนี้เข้าที่พักเตรียมจะไป ซ้อมลองเสียงซ้อมกันเนี่ยไม่พูด จนกว่าคอนเสิร์ตอันนั้นจะจบระหว่างทางที่เดินทางไปไปเปลี่ยนคอนเสิร์ตมาถึงจะมีพูดบ้างแต่ก็นิดหน่อย และเซลีนก็จะเลือกรับประทานอาหาร